สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Domino's Pizza นะครับผมไม่บอกสาขาแล้วกันนะ ให้ไปหาเอาเองว่าสาขาอะไร นะครับ ก็ วันนี้ครับเราจะมาลองรับประทานพิซซ่านะครับ พรีเมียมชีส6ชนิดและเห็ด นะครับ ก็มีชีส6ชนิดเลยนะ โหแบบอะไรนะพาเมซานใช่ไหม Emmental American cheese แชมปิญอง mushroom อันนี้เห็ดแหละเห็ดแหละนะครับแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสนะครับแล้วก็ริคอตต้าชีสจะเป็นขาวๆ เป็นแป้ง คือตอนแรกมองมันผ่านผมนึกว่ามันครีมนะเอาครีมไปโรยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ melt cheddar cheese นะครับผมก็คือ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับอ่ะโอเค ทีนี้เราก็ไปที่ โต๊ะครับ <coughs> มารับประทานกันนะซึ่งหน้าตาของร้านจะเป็นแบบนี้ นี่แล้วจะมีคำว่า Say Cheese ด้วย ก็ไปหาเอาเองว่าสาขาอะไรผมไม่บอกแล้วกัน นะครับ ผมไม่บอกแล้วกันอ่ะมากินด้วยกันครับ นี่ครับ ดูแค่ป้ายอย่างเดียวไม่พอครับ เมนูอยู่ตรงหน้าผมแล้ว นะครับจะกินแล้ว นะครับ แต่ร้อนมากๆ ใช้มือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ รับรองว่านิ้วลวกแน่นอน นิ้วลวกแน่นอนนะครับ อันนี้ขอบชีสนะครับ ถ้าคุณสั่งแบบนี้ เพิ่มอีก 100 บาทนะครับ จากเดิม299ก็จะเป็น 399ถูกไหมถ้าอีก 2 แบบที่เหลือแบบ hand toss ก็คือแบบขอบเขาเรียกอะไรนะ แป้งหนานุ่มกับขอบบางกรอบอ่ะ2อันอ่ะที่เหลือจะ299นะครับอ่ะ มาลองกินด้วยกันดีกว่านะ ผมว่านะครับอ่ะมาเลยครับ มาเลยมาเลย นะก็ขอบชีสนี่ก็ชีสจริงๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยชีสยังยืดอยู่เลยเห็นไหมคุณผู้ชมครับ นะ สับกินเลย <laughs> หรือเอา ส้อมช่วย ดันเข้าไปนะครับ ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับนะยังร้อนอยู่เลยครับใช่ แต่ชีสยืดจริงๆอันนี้ ใช่ครับชีสยืดจริงครับ อันนี้ครับ ครีมครีมเลย อร่อยนี่เห็ด อันนี้เหมือนไข่นะเอาไข่ไปโรย สีส้มนี่อร่อย นะครับชีสสีส้มไม่รู้คืออะไรนะลองไปหาเอาเองนะ อร่อยอร่อยชีสสีส้มอร่อย นะครับ ตัดทีละส่วนทีละส่วนเลยเนาะเพราะว่ายังร้อนอยู่เลยนะครับ ยิ่งสับขอบยิ่งเจอชีสครับ บอกเลย อร่อยแน่ๆนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็มีชีสนะครับโอเค นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ นะพิซซ่า ชีส6ชนิดแล้วก็เห็ดใช่ไหมครับ Six cheese and mushroom pizza yeah โอเค ลองมาลองรับประทานกันได้นะครับที่ Domino's Pizza ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ อร่อยอร่อยใช่ใช่ลืมบอกไปว่า พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ